Blockchain คืออะไรครับ
จริงๆ Blockchain เนี่ยเป็นเหมือนฐานเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ ที่ให้ทุกคนเนี่ยนะครับที่มี network ที่ run network Bitcoin อยู่เนี่ยสามารถเป็นผู้ควบคุม หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ network ถ้าสมมติธนาคารกลางโลกล่มข้อมูลเนี่ยหายไหมฮะ
หายวืบหมด
หายวูบหมด แต่ Blockchain ของ Bitcoin เนี่ยนะครับมันไม่มีตัวกลางมัน decentralized มันเก็บข้อมูลไว้ที่บนเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Blockchain แล้วกระจายข้อมูลตรงนี้ฮะให้คนที่ run network Bitcoin เนี่ยเก็บข้อมูลมีข้อมูลทุกคน นั่นหมายความว่าคอมพิวเตอร์ผมพังอีกเครื่องหนึ่งก็ยังมีข้อมูลที่เราเรียกว่า node นะครับมันกระจายอยู่ทั่วโลกเลยตอนนี้
มี network ของ Bitcoin เนี่ยสมมติว่า100เครื่องคอมพิวเตอร์100เครื่องเนี่ยช่วยกันเก็บข้อมูลหมดเลยว่าเฮ้ยตอนนี้มีเหรียญอยู่เท่าไหร่ใครถือเหรียญนั้นเหรียญนี้อยู่แค่ไหน
เรียกว่า transaction นะ
อ๋อ
ซึ่งไอ้ transaction เนี้ยฮะมันจะส่งไปที่ node ได้เนี่ยมันจะต้องปิดผนึกก่อน ที่เราเรียกกันว่าบล็อกแล้วคนที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ในเมื่อ Bitcoin เนี่ยมันไม่มีตัวกลาง คนที่ตรวจสอบธุรกรรมก็คือคนที่เปิดเหมืองขุด Bitcoin นั่นแหละหรือคนที่ทำการ mining จะต้องถอดรหัสสมการบางอย่าง เพื่อที่จะปิดผนึก transaction นั้น แล้วก็บรรจุลงกล่อง แล้วกล่องนั้นพอปิดผนึกแล้วเนี่ยจะถูกต่อกันเป็นโซ่เหมือนบล็อกต่อกันเป็นห่วงโซ่ จนกลายมาเป็น Blockchain
ก็คือสมมุติว่าคุณทำ1 transaction
ครับ
ก็จะเกิดขึ้น1บล็อก
ใช่ครับ
แล้วบล็อกนั้นก็จะต่อกันไปเรื่อยๆครับปุ๊บไอ chain อันเนี้ยมันจะกระจายไปทั้ง100เครื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สมมุติว่ามีคนนั่งอยู่ตรงนี้2คนใช่ไหมครับสมมุติคุณนัทบอกว่าผมฝาก1เหรียญก็จะเกิดกล่องขึ้น1กล่องผมบอกว่าเอ้ยผมฝากด้วย1เหรียญเกิดกล่องต่อขึ้นอีก1กล่อง
ครับ
ซึ่งทุกคนเอาไปจำช่วยกันจำมันเหมือนมีพยานใช่ไหมครับช่วยกันรู้เห็นว่าเฮ้ยนี่ไงคุณนัทมี1ผมมี1วันรุ่งขึ้นคุณนัทบอกเฮ้ยผมมี2ทุกคนรู้แล้วเฮ้ยคุณนัทมี2ซึ่งถ้าเป็นธนาคารเนี่ยแหละเป็นคนช่วยจำให้
ใช่ ใช่ครับ
ก็จะมีแค่ธนาคารกับคุณเท่านั้นที่รู้ว่าเฮ้ยคุณทำธุรกรรมอะไรบ้างแต่อันนี้จะคือทุกคนรู้หมด
ใช่ แต่มันก็จะมีเงื่อนไขว่าจะต้องถอดรหัสสมการตัวนี้ให้ได้ภายใน 10 นาที มันจะตั้งเวลาของมันไว้อัตโนมัติแบบนั้น